สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยพามาเบิ่งของแปลกค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งอยู่ในนี่ซะก่อน เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพูดอะ พูดอะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝูงแมลงเม่า ถ้าแม่นสมัยตะกี้แม่นผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปขัวกินเนาะค่ะ เบิ่งเด้อ มันสิจุ่มกันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง มันสิจุ่มกันอยู่จั่งซี้ อันนี้บ่แม่นมันตายเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งดิล่ะ หมู่แมลงเม่าบ่ทันได้ตายค่ะ มัน มันจุ่มกันอยู่เบิ่งแน่ล่ะ อู้ย ตอนซ้อนคักล่ะ อุ้ย พู้นน่ะ บ่ทันได้ตายเด้อค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งแน่ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักค่ะ หมู่แมลงเม่า มันสิมาเกาะกันอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้ตายเด้นี่ค่ะ เบิ่งแน่ ยังโตเป็นๆอยู่ อุ้ย คาราวานแมงเม่านะคะ แต่ว่าจังใดกะ มันก็บ่มีผู้กินเนาะพี่น้อง บ่มีผู้กินเราก็ต้องเอาออก เพราะว่าจักหน่อยบัดห่ามันตายมา นี่ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ตายเด้นี่ พู้นน่ะ ยังเป็นตัวเป็นๆอยู่ แมงเม่าจังใดก็จังมาหลายเอากระดอกกระเดี่ย ฝูงแมลงเม่าค่ะ ฝูงแมลงเม่า แมงเม่าจังใดจะไปหลายกระดอกกระเดี่ย โอ้ย มองนี่มันจะเป็นนั่น เป็นไฟสปอตไลท์เนาะค่ะ จังมามันมาอยู่กันหลาย นะ ยังว่าจุ่ม จุ่มอยู่นี่ก็มีอะไรนะพี่น้องนะ พูดอะ อื้อนะ พูดอะ บ่ทันได้ตายพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องกวาดออก อืม หลายคักหลายเนี่ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเด้อ แต่ว่าเราก็ต้องกวาดออกเนาะค่ะเพราะว่า อีกจักหน่อยแดดออกมาจั่งซี้ มันก็สิตายตายแล้วมันก็สิเน่าสิเหม็น เออหลายค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยกินเขาเนี่ย กวาดปีกมันออกค่ะ จักหน่อยปิวไปใส่รถใส่เฮียน อีก หมดขึ้น คาราวานคาราวานแมงเมาค่ะพี่น้อง คาราวานแมงเมา เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง แมงเมาออก คันเราบ่กวาดออกบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าจักหน่อยมากค่ะแม่นอัน ค่ะแม่นจักหน่อยมากมันตายบัดนี้มดคันมาเจาะ มดแบบร้ายเลยค่ะมาเจาะ หลายพี่น้องหลาย เก็บกวาดออกให้มันหมดไป คาราวานแมลงเม่า ปีนี้จังว่าเห็ดปวกมันออกหลายเห็ดปวกจังว่ามันออกหลายเพราะว่าปีนี้แมงเม่าก็หลายคือกัน ส่วนที่ว่าเห็ดบ่ฝนมันตกแต่เว้นเนาะเอ้ยตกแต่หัวปีเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยฝ่ายเก็บเห็ดก็พอเก็บเห็ด เห็ดก็ออกหลายแมงเม่าก็หลายค่ะ สวัสดีค่ะอย่าเฮ็ดแอวจงหลาย มื้อนี้เฮากะมาทำความสะอาด ทำความสะอาดเนาะค่ะบ่แม่นทำความสะอาดหยังมาล้างถ้วยล้างจานไว้เนาะค่ะ นี่จะเป็นจาน เฮากะเก็บมาล้างไว้เตรียมไว้เนาะค่ะเตรียมไว้เพราะว่า
เตรียมงาน
เฮาสิได้ใช้ภายในมื้องานเนาะแม่เตี้ย
จ้า
ใช้ภายในมื้องานเพราะว่า วัน วันที่สิบสองนี่เฮาสิมีงานบุญบั้งไฟบ้านหินเหล็กไฟเด้อค่ะพี่น้อง งานบุญบั้งไฟบ้านหินเหล็กไฟ เนาะค่ะนี่เฮาก็มา เตรียมตัวล้างถ้วยล้างจานไว้เมื่อใด ซ้ำมือว่างเนาะค่ะก็บ่ว่างดอกเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เมื่อใดเฮา
ไปน้ำเฮียนไปน้ำ
ค่ะเฮ็ดไปนำเนี่ยไปนำเมื่อใดเฮาบ่ได้ เฮ็ดตรงจุดหนึ่งเฮาก็เฮ็ดตรงจุดหนึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดไปนำเรื่อยๆมันก็แล้วไปเองเนาะค่ะ ตรงนี้เฮาก็จะมาล้างถ้วยล้างหยังไว้ นำทีมโดย สามก่อนเสาคือเก่าล่ะค่ะน้องแมนน้องแมน
ครับไม่ว่าเห็นเขา ยุบ
หิวข้าวล้างถ้วยล้างหยังแล้วแล้วพากันหิวข้าว
เป็นต่อยเป็นเตี้ยแล้วกินเขา วัน
<laughs> พากันกินข้าวแต่เช้า
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เฮากะมา เตรียมตัว เตรียมแต่งไว้เนาะค่ะอันใดมันพอแต่งไว้เฮาก็แต่งไว้ ล้างถ้วยล้างจานไว้เพราะว่ามื้องานบัดหาเฮายาก ไปหลายอันหลายแนวยากไปหลายอย่างเนาะค่ะเฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดอันนี้เฮาก็จะทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ล้างถ้วยล้างหยังไว้ถ้าเพื่อ แขกรับเชิญเนาะค่ะ เพื่อแขกรับเชิญ แขกรับเชิญเฮาก็สิหลายเติบอยู่ คิดว่า เนาะค่ะเฮาก็ บ่ได้ นี่ยากเฮาก็ยามว่างเฮาก็จัดเตรียม แต่งไว้เลยเนาะค่ะ จัดเตรียมแต่งไว้ล้างแล้วแล้วก็จะ คว่ำไว้ให้มันแห้ง ก็จะหาแนวใส่แนวหยังให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะ เพื่อว่าจะเตรียมงาน ไว้ เมื่องานซะแท้ๆเฮาก็เทิงสิยากไปหันไปนี่หลายอย่างหลายอันหลายแนว เมื่อจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดไปนำ กวาดไปนำล้างไปนำเนาะค่ะ เฮ็ดไปในตู้ล้างไปในตู้พร้อม น้องแมนน้องแมน สิเฮ็ดหยังกิน ทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวน้องแมนทอดไข่ดาวทอดไข่ดาวกินเพราะว่ากินข้าวนี่ป๋าเพิ่นวังหันค่ะ เหลือน้องแมนผู้เดียว ใส่อันนี้น้ำแน่นางสิแซ่บอยู่นะ
เอิ้นไม่อ้วนมาครับเด้อ
<laughs>
อ่า มื้อนี้ผู้ใดสิเลี้ยงบุฟเฟ่ต์มา
เออฮะ
แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่สิเลี้ยงบุฟเฟ่ต์
เป็นเดียดว่าเพิ่นได้มาได้หลาย
อย่าเมื่อยโอ้
ได้ไผได้มาไล่หลายเนาะ
ย โอ
ไปอีพาไปเลี้ยง้
ย
ไปอยู่บ่ เดี๋ยวช้าครับด้วยให้ดอก
เออ
อืม
เดี๋ยวสาขับรถให้ดอก
นะ อืม
เออ
บ่มีเลย
<laughs>
เศร้ามีแห้งก่อนจ้า
เซามีแห้งตอนนี้เฮาก็เซามีแห้งกันเจ้าค่ะ
อือ
อีหยังเรา
ดาวเนี่ย
<laughs> ดาวเฮีย
ยังไงครับ
ดาวเฮีย
พอดีเครื่องถ้วยเฮาแห้งกัน
เพิ่งถ้วยมันแห้งเฮาก็สิได้เอาลงกะลัง ลงลังไว้เพราะว่ามันจะได้
เครื่องมันแห้งกัน
บ่ได้มี แมงไม้แมงไร มานี่เฮาไปอั่น เดี๋ยวเอาถ้วยไว้นี่เดี๋ยวเฮาไปอั่นเซามีแห้งอยู่ห่มพู้นมันจังเย็นดี เซามีแห้งอยู่ห่มอั่นโดมเฮาพู้น